เมื่อ 44 ปีที่ผ่านมา 6 ตุลา 2519 นั้น เจ้านกพิราบบินคว้างกลางกลุ่มควัน กระสุนโหนสังหารมันกลางควันปืน วันนั้นเมื่อ 6 ตุลา 2519 ข่าวด่วนนะคะ ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าเกิดการนองเลือด โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐบาลและกลุ่มฝ่ายขวา หลายกลุ่มร่วมมือกันก่อเหตุสังหารหมู่ประชาชน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใจกลางพระนครค่ะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 41 คน และบาดเจ็บ 145 คน วัชรีเพชรสุนขณะเสียชีวิตอายุ 20 ปี เรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี มหาวิทยาลัยรามคำแหง ใบหน้าของเธอแสดงถึงความตื่นตระหนกเจ็บปวดทรมานก่อนสิ้นใจ เธอเป็นหนึ่งในเหยื่อของอาชญากร 6 ตุลาในธรรมศาสตร์ ที่ถูกการเมืองอันป่าเถื่อนทำช้าได้ข่มขืนเธอและใช้ไม้แทงช่องคลอด วิชิตชัยอมรกุล นิสิตจุฬาคณะรัฐศาสตร์ปีที่ 1 อายุเพียง 19 ปี ได้อาสาไปซื้อข้าวกล่องให้เพื่อนและไม่ได้กลับมาอีกเลย เขาถูก รุมทำร้ายทารุณและใช้เชือกผูกคอลากไว้บน ห้อยไว้บนต้นมะขามก่อนจะใช้เก้าอี้ฟาดไปที่ร่างของเขาท่ามกลางเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กน้อยคนหนึ่งอย่างน่าหดหู่ใจ นี่เป็นแค่คนส่วนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของการเมืองไทยอันโหดร้าย การก่อการสังหารนี้ได้เป็นข่าวแพร่ไปทั่วโลก แต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ กรณีการนองเลือดในครั้งนี้ไม่มีการจับกุมฆาตกรผู้ก่อเหตุสังหารเลยแม้แต่คนเดียว ในทางตรงกันข้าม นักศึกษาประชาชนที่เหลือรอดจากการถูกสังหารจำนวน 3,094 คน กับถูกจับกุมทั้งหมดภายในวันนั้นเอง
เอาน้องเสื้อไปโดนอะไรมาสีเหรอ
ใช่ครับ มันคือสีของเลือดที่ผู้ใหญ่บ้าอำนาจต้องการที่จะให้ตัวเองดำรงอำนาจอยู่ เพื่อเรียกร้องสีของคนที่แค่ออกมาเรียกร้องความถูกต้อง ออกมาเรียกร้องด้วยมือเปล่าเหมือนกับพวกเราในวันนี้ และสีสีนี้จะไม่มีวันล้างออก มันจะยังคงอยู่แบบนี้ตลอดกาลแม้ปีศาจเหล่านั้นจะพยายามลบมันสักเท่าไหร่ซ่อนมันปกปิดมันสักแค่ไหน ต่อให้ลบคราบเลือดออกไปมากเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางลบมันออกจากหัวใจของพวกเราได้ นี่เป็นแค่เพียงสีอันน้อยนิดนะครับ ที่ผมนำมาเพื่อเตือนสติให้กับทุกคนได้เห็นว่าอำนาจทมิฬเหล่านี้มันอันตรายและน่ากลัวมากแค่ไหน แต่รู้อะไรไหมทุกคนลองมองดูบนพื้นสิครับ สีเหล่านี้มันอยู่ไปทั่วทุกที่ มันไหลนองและส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งเต็มไปหมด เกินกว่าที่ใครจะมาบอกว่ามองไม่เห็นหรือไม่รับรู้ เพราะมือที่คุณปิดตาเราไว้ ปิดหูเราเอาไว้ มันได้ถูกดึงออกไปจนหมดสิ้นแล้ว 44 ปีที่ผ่านมา ปีศาจร้ายเหล่านั้นยังคงลอยนวลอยู่จวบจนถึงทุกวันนี้ พวกมันยังคงยืนอยู่อย่างมีความสุข ท่ามกลางกองเงินกองทอง ท่ามกลางภาษีหยาดเหงื่อและหยดน้ำตา ที่เบื้องล่างนั้นเต็มไปด้วยสายเลือดของคนที่มันทำลายไป ตั้งแต่ผู้ชาย ผู้หญิง คนแก่ หรือแม้กระทั่งเด็กๆ อย่างนิสิตนักศึกษา ทำไปได้อย่างอำมหิตเลือดเย็นแถมยืนอยู่ได้อย่างหน้าตาเฉยพร้อมพรั่งไปด้วยอำนาจล้นมือโดยที่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาได้เลย6 ตุลามาเปลี่ยนไทยใช่แล้วครับที่ผมพูดไปนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆมันไม่ใช่แค่นิทานหรือเรื่องเล่าสยองขวัญแต่มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วในบ้านป่าเมืองเถื่อนแห่งนี้เพื่อเป็นบทเรียนให้เราทุกคนได้ตระหนักมากขึ้น หลายคนพยายามเอาเหตุการณ์ดังกล่าว มาสร้างความหวาดกลัวให้กับเราเหมือนกับการเขียนเสือให้วัวกลัวใครที่ออกมาต่อต้านหรือเป็นพวกนอกคอกจะต้องโดนอะไร สิ่งที่พวกคุณพยายามโดยที่เราไม่สามารถขัดขืนได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเชื่องเหมือนกับสัตว์เลี้ยงในกรงแต่ถ้าไม่ฟังก็ข่มขู่เราหรือทำร้ายเราอีกทั้งพยายามยัดยาล้างสมองให้เรากินทุกวันไม่ว่าจะเป็นค่านิยม 12 ประการเด็กเอ๋ยเด็กดีการตัดผมการแต่งกายการเคารพผู้ใหญ่การไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นแต่คุณคิดผิดครับวันนี้สัตว์เลี้ยงเหล่านั้นได้พังกรงสีเลือดออกมาด้วยตัวของมันเองแล้วและสิ่งที่พวกมันพบคือโลกใบใหม่โลกที่มีชื่อว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่ยิ่งใหญ่และมีผู้คนมากมายเป็นพันๆล้านคนอาศัยอยู่ที่นี่และเขาจะจับตามองมายังประเทศที่ไม่มีความชอบธรรมเกิดขึ้น และตอนนี้กรงสีแดงได้ถูกดึงผ้าคลุมทมิฬสีดำออกไปหมดสิ้นแล้วเพื่ออิสระเพื่อเสรีภาพ อันไร้ขีดจำกัดทำให้เหล่านกพิราบได้กางปีกบินอีกครั้งอย่างที่มันใฝ่ฝันณที่แห่งนี้เองที่มีผู้คนมากมายตื่นขึ้นและมองเห็นถึงความชั่วร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตที่คุณปกปิดไว้อย่างยาวนานคุณคิดว่าคุณทำลายคนเหล่านี้ได้หมดสิ้นแล้วแต่ความจริงคนเหล่านั้นไม่ได้จากไปไหนวันนี้พวกเขาอยู่ตรงนี้แล้วพวกเขาคือเด็กและเยาวชนไทยทั้งประเทศที่ออกมาหลอกร้องตะโกนบอกกับผู้ใหญ่เร็วๆว่าพอกันทีกับเรื่องเฮงซวยที่ผู้ใหญ่ได้สร้างปัญหามากมายที่ทำให้ประเทศและอนาคตของเราพังพินาศย่อยยับไม่มีชิ้นดีแล้วยังมีหน้ามาปล่อยให้เด็กอย่างพวกเราต้องออกมารับกรรม จากการกระทำของผู้ใหญ่ที่ทุเรศและเห็นแก่ตัวแบบพวกท่านเป็นภาระให้เด็กอย่างพวกเราต้องมาเริ่มต้นแก้ไขใหม่กันหมด นอกจากนี้พวกท่านจะไม่ฟังเสียงเราแล้วพวกท่านยังไม่ละอายใจต่อสิ่งที่ตัวเองได้กระทำเลยสักนิดคำว่าการเมืองไทย คำว่าการเมืองไทยได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว สิ่งที่พวกคุณพยายามทำกับคำว่าการเมืองคือมันไม่ใช่เรื่องของเด็กพยายามกีดกันว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นเรื่องของนักการเมืองเท่านั้นมันสำเร็จครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ไม่สนใจคำว่าการเมืองอีกต่อไปแล้วเพราะเรารู้สึกเอือมละอาเพราะมันหมดความศรัทธาความน่าเชื่อถือจากคำว่าการเมืองอีกต่อไปไม่ใช่เพราะว่าคุณกีดกันเราสำเร็จนะครับแต่เป็นเพราะว่าพวกคุณทำลายมันไปด้วยตัวของพวกคุณเองทั้งการโกงกินกดเหงข่มขี่ประชาชนการช่วยเหลือพวกพ้อง การแจกกล้วยขายตัวการมีงูเห่าเด็กผู้ชายขาแป้งเด็กสมบูรณ์ฝาเขียวกับนาฬิกาเพื่อนผู้ล่วงลับนางปิรันย่าบุกลุกป่าไหนจะน้องร้องอยากซื้อเรือดำน้ำอีกผิดเป็นชอบผิดเป็นรอดเขียนกฎหมาวงเล็บยอยักษ์ให้ตัวเองลอดช่องเล่นเกมกันไปมาล่าสุดต่อยกันเองเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นไม่เห็นหัวไม่เกรงใจประชาชนที่เป็นนายที่แท้จริง การเมืองจึงกลายเป็นคำว่าสิ่งที่น่ารังเกียจน่าขยะแขยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจึงขอให้คนรุ่นใหม่ออกมาล้างคำสาปนี้ให้มันหมดไปพร้อมกับสูญพันธุ์ไปพร้อมๆกับไดโนเสาร์จากคำว่าการเมืองให้เกิดใหม่เป็นคำว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนไทยทุกคน นี่จะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นมีพลังมากขึ้นและเข้าถึงง่ายขึ้นเพื่อตอกย้ำว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแล้วจงออกมาบอกถึงปัญหาบอกถึงสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนแปลงจงพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูดโดยไม่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไปต่อจากนี้ นี่คือลูกโป่งนะครับแสดงเหมือนกับเป็นกะลาที่ครอบประเทศเราไว้อยู่ต่อจากนี้กะลาได้แตกออกไปหมดสิ้นแล้ว ปัจจุบันคนจึงไม่ได้ออกมาเรียกร้องแค่บางเรื่องอย่างประชาธิปไตยอย่างที่อีกฝ่ายคิดแต่เขาออกมาเรียกร้องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการศึกษากับความเท่าเทียมทางเพศซึ่งคือสิทธิเสรีภาพอันพึงมีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันใช่แล้วครับเพราะมันพังทั้งระบบจริงๆต้องใช้เวลาอีกยาวนานแต่นี่เป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญอย่างยิ่งเพื่อที่สักวันสังคมไทยจะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอาจจะเป็นคนรุ่นนี้คนรุ่นหลังแต่ไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพจะต้องมาถึงประเทศกะลาเล็กๆของเราอย่างแน่นอนกว่าจะถึงวันนั้นอยากให้ทุกคนออกมาช่วยการทุบกะลาบ้าๆนี้ออกได้แล้ว คนจากนานาประเทศคงอิจฉาประเทศเรามากที่สุดเลยนะครับที่มีเด็กไทยเป็นล้านๆคนกล้าคิดกล้าแสดงออกเพื่อออกมาบอกถึงความเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์แต่ผู้ใหญ่บางคนกลับมองว่าเด็กพวกนี้หัวรุนแรงก้าวร้าวไม่เชื่อฟังหรือไม่เชื่องกันแน่ที่พวกเราทำไปไม่ได้แปลว่าเราก้าวร้าวไม่ได้แปลว่าเราไม่รักชาติแต่เป็นการอยากเห็นชาติพัฒนาขึ้นไม่ถอยหลังลงเหมือนอย่างทุกวันนี้และไม่อยากเห็นผู้ใหญ่ขี้โกงมาปล้นอนาคตของพวกเราและคนรุ่นหลังได้ต่อไปนี่แหละครับคือการรักชาติที่แท้จริงสิ่งที่พวกเราทำไม่ได้ต้องการให้ใครมาจดจำมายกย่องสรรเสริญเพียงแค่ต้องการเห็นความชอบธรรมและการพัฒนาเกิดขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขคมนาคมเศรษฐกิจการศึกษาและอีกมากมายของชาติเราและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนไทยทุกคนต้องเท่าเทียมกันเพียงเท่านั้นเองครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ก่อนจบ finale วันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมาพูดถึงพวกที่อยากให้พวกเราเพิกเฉยหรือพวกที่เพิกเฉยของเรานะครับ ว่าเรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราขนาดไหน อย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างระบบการศึกษาที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ อย่างที่โรงเรียนก่อนๆนะครับ ได้พูดเกี่ยวกับระบบการศึกษาที่มันเห่งซวยขนาดนี้นะครับ ยกตัวอย่างที่ใกล้ๆที่สุดที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือ กฎโรงเรียนที่มันล้าหลังครับที่มันจะแบบทำร้ายอนาคตของเด็กบางคนนะครับที่เขามีความฝันเพียงแค่เขาอยากจะทำตามความฝันของเขาครับแต่ต้องมาหยุดด้วยกฎโรงเรียนที่มันล้าหลังครับ อย่างที่เห็นได้ชัดครับก็ เรื่องหนึ่งครับก็คือการทหารเกณฑ์หรือรอดอครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายทุกคนจะต้องได้เจอครับ ผู้ชายทุกคนครับที่ว่าจะต้องได้เจอครับบางคนที่เขาเนี่ยบางคนที่จะต้องเจอแบบ ต้องเป็นแบบผู้ชายอะครับก็ต้องเป็นเสาหลักของบ้านบางคนที่มีแค่ตัวเขาคนเดียวต้องดูแลพ่อแม่หรือว่าต้องแบบดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องแบบบางคนถ้าเขาอายุโตไปอย่างเงี้ยครับเขาก็จะต้อง มาคอยต้องมาดูแลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาต้องกังวลว่าเฮ้ยพอเขาถึงอายุ21แล้วเนี่ยเขาต้องมานั่งเกณฑ์ทหารอีกเหรอแล้วใครจะเป็นคนดูแลพ่อแม่เขาอะแล้วบางคนที่เขามีความฝันของเขาอะอย่างบางคนที่อยากเป็นดาราอยากเป็นไอดอลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมานั่งตัดผมตัดทรงรอดออย่างเงี้ยเพื่อแบบเอ้ยความฝันของเขาว่าแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปแบบไปขัดความฝันของเขาอะคนเราอะคือมันมีความฝันได้เว้ยแต่ว่ากฎของพวกคุณอะยังทำลายเขาอยู่อะคุณก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัดอนาคตของพวกเขาอะ ครับก็ ก่อนจบวันนี้นะครับ ที่พวกผมนะครับมาพูดในวันนี้ครับพวกผมยังแค่ต้องการที่จะกำหนดอนาคตของพวกผมเอง ถ้าพวกคุณนะครับยังอยากเห็นอนาคตที่รุ่งเรืองของพวกเรานะครับก็ปล่อยให้เสียงของเราในวันนี้ครับให้เป็นตัวกำหนดอนาคตของเราครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงดีๆแล้วก็การปราศัยของกลุ่ม ราชพิษไม่ คิดจะพิชิตเผด็จการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมืดแล้ว ทางกลุ่มเตรียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นนักเรียนเป็นครูเป็นสื่อมวลชน เป็นประชาชนเป็นคนคนหนึ่ง ที่ต้องการเห็นประเทศและระบบการศึกษาดีขึ้น วันนี้อาจจะไม่ใช่ก้าวที่เราประสบความสำเร็จแต่เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใกล้ สิ่งที่เราต้องการเหมือนกัน นั่นคืออนาคตที่เท่าเทียมกันของประชาชนทุกคนไม่ว่าจะมิติใดก็ตามค่ะ สำหรับวันนี้ กลุ่มเตรียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการและ กลุ่มอื่นๆที่เข้าร่วมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะแล้วพบกันอีกครั้งนะคะ